กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนมื้อนี้มาพ้อกับยายดาวเมียฝรั่งอีสานกับสามีเดนมาร์กกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็เป็นบ่ายแก่ๆเนาะค่ะเนาะเกือบบ่าย 3เนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า ยายดาวพาพี่น้องมาเที่ยว ออกมาเที่ยว สวนน้ำเนาะค่ะเนาะ ซึ่งเป็นธรรมชาติ อยู่แต่ในบ้านแออัดหลายก็อีโตนพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ยายดาวก็เลยว่าพาพี่น้องมา เที่ยวบรรยากาศ สระบัวหนองหานงามๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า สระบัวหนองหานงามๆเนาะค่ะเนาะ วางตรงใดดี มื้อนี้หยังติ อัน โทรศัพท์ดังนะคะ โทรศัพท์ดัง <laughs> ค่ะ มีเพิ่นอยู่ก่อนล่ะค่ะพี่น้องจ๋า บัดนี้ยายดาวสิฟ้าวพาเว้าเนาะค่ะเนาะ คือมื้อนั้นเนาะค่ะเนาะ ยายดาวมาแชร์ประสบการณ์มื้อนี้ได้ก่อนสิคุยกันนะคะ ก็ ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ยายดาวด้วยค่ะ ถ้ากดแล้วไปเข้าไปดูเลยจ้ะ มาค่ะบัดนี้ เฮามาคุยกันค่ะ แล้วก็ยายดาวสิพากินยายดาวไปซื้อบักนัดมานะคะเนาะ ใส่เกลือจักหน้อยก่อนค่ะ เพิ่นห่อพริกเกลือให้เนาะโอ้ย <laughs> กัดก้นบ่ฮึ ยายดาวอยากกิน เบิ่งค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งยายดาวสิเฮ็ดให้ ใส่บ่หลายดอก โอ้ยเหนียวตุ้ยเลยบ่ออกเนาะค่ะเนาะ เอาใหม่เอาใหม่ค่ะเอาใหม่เอาใหม่ โรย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 เข้าไปนะคะ ใส่ซื่อๆดอกค่ะยายดาวบ่กินหมดดอก ค่ะ มื้อนั้นไปหาหมอตาเนาะค่ะเนาะ ก็ไปเช็คไปหยังหมอก็ว่าบ่เป็นหยังเนาะค่ะ หมอก็ว่าบ่เป็นหยังดอกจั่งซี้นะ แต่สับปะรดก็หวานล่ะ ยายดาวกินอ่างหน้าพี่น้อง มาเด้อค่ะ มากินนำกันเด้อ อากาศเย็นเย็นพี่น้อง บัดนี้ยายดาวสิเว้าให้ฟัง มื้อเช้าพี่น้อง ยายดาวเว้าให้พ่อใหญ่ฟังว่า เธอ นี่นะ เช้านี้ฉันหยอดยาวันแรกนะ หยอดตาฉัน ซั้นดอกว่า ฉันคิดว่ามันคงจะดีขึ้นเนาะ ยายดาวว่าจั่งซี้เนาะค่ะ พ่อใหญ่ลาวว่าจั่งใดฮู้บ่ โอ้ย ว่าซั่น นางเอ้ย ตาโตน่ะบ่เป็นหยัง ลาวว่าหั่น โตหั่นตีแถลงเป็น ว่าซั่น พ่อใหญ่ลาวว่าหั่นเนาะ อันใดโตก็ตีโตไปก่อนไข้หมดนาง โตเป็นน้อยๆ โตก็ว่าโตเป็นหลาย ว่าซั่นว่า ที่จริงแล้วโตบ่เป็นหยัง ว่าซั่นพี่น้อง บัดนี้ลาวก็เว้าหลายสิ่งหลายแนว ลาวว่า บ่เป็นอิหยังก็อยากเป็น ลาวว่า บ่แม่นหมดน้อยๆ ลาวว่าให้ยายดาวเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นหมดน้อยๆ ว่าซั่น ยายดาวก็ไปหาหมอก็หมดหลายเลยค่ะ เกือบครึ่งหมื่นพี่น้องจ้า ลาวว่าให้ยายดาว คิดในใจ บ่แม่นคิดในใจดอกยายดาวเลยสวนคืน เธอบ่แคร์ฉันเลยติยายดาวว่าจั่งซี้ ก็ ในเมื่อ ตาฉันมันมีปัญหาฉันก็ต้องไปหาหมอแหละยายดาวว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ สิให้ฉันมา วินิจฉัยตัวเองว่าเป็นแล้วเดี๋ยวก็หายดอกฉันเฮ็ดบ่ได้ แล้ว คนที่ดูแลเธอก็คือฉันแม่นบ่ก็เลยว่าจั่งซี้ เป็นหยัง ฉันเป็นนั่นเป็นนี่เธอคือบ่ถนอมฉันยายดาวว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ แทนที่เธอสิว่าเออฉันเป็นหยัง ก็รีบไปรักษาซะ เพราะว่าเราเฒ่าเราแก่แล้วเลาก็บ่คิด ยายดาวจนบ่อยากเว้ากับเลาค่ะพี่น้องจ๋าปล่อยให้เลานอนเว้าเทิงที่นอนยายดาวก็ปิดประตูตั้งออกไปข้างนอกเลยค่ะพี่น้องจ๋า เว้าเรื่องหาหมอยามใด เป็นอันว่าทะเลาะกันยามนั้นพี่น้องเอ้ย เว้าเรื่องหาหมอยามใดทะเลาะกันยามนั้น ผู้ใดที่เป็น FC ยายดาวเก่าๆนะคะ อาจสิเห็นแต่ต้นนะคะว่า ตอนยายดาวป่วยที่ว่ายายดาวหมอบอยู่พื้นนะ พ่อใหญ่บ่สนใจยายดีบ่พายายดาวไปหาหมอ มีแต่ลูกยายดาวพาไปนะคะตอนนั้นลูกยังบ่ได้รู้จักอีโหน่อีเหน่หยังใหม่ๆอยู่อ่อนหัดอยู่ใหม่ๆก็แม่ได้ขอร้องป๊าพาแม่ไปโรงพยาบาลหน่อยพ่อใหญ่ก็นอนเซยนอนฟังแม่กับลูกเว้ากันเซยลูกข้อยก็พาข้อยไปโรงพยาบาล6 ทุ่มตี 1คิดเบิ่งพี่น้อง ไปป่วยอยู่ต่างบ้านต่างเมืองมีแม่กับลูกเบิ่งกัน พ่อใหญ่ฝรั่งแท้ๆยังบ่เบิ่งข้อยเลย นอนฟังเสย โดนไปคือสิสำนึกผิดล่ะค่ะตอนนั้น ยายดาวนอนอยู่ในโรงพยาบาลเสียงโทรหาลูกยายดาวว่าแม่เธอเป็นยังไง ลูกยายดาวก็เลยว่าเธอจะถามทำไมตอนนี้ตอนแม่ฉันเป็นหนักๆทำไมเธอไม่พามาโรงพยาบาลลูกยายดาวว่าจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะคันว่าไปหาหมอหาหยัง ผิดกันตลอดค่ะ ผิดโลด ดีแต่ว่ามาใหม่ๆอะยายดาวใช้เงินยายดาว ยายดาวอยากไปไสยายดาวก็ไปนะคะไปหาหมอหาหยังเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็หาว่า ยายดาวอ่อนแอสารพัดเนาะค่ะเนาะหาว่าเรานี่อ่อนแอ อ่อนแอไปแล้วจั่งซั้นจั่งซี้ หาว่ายายดาวอ่อนแอ หาว่ายายดาวอ่อนแอหาว่ายายดาว ขี้แบแงงอนไหมค่ะพี่น้องจ๋าหาว่ายายดาวขี้แบแงงอน หาว่ายายดาวขี้แบแงงอน อันบ่อดบ่ทนว่าซั่นหาว่ายายดาวบ่อดบ่ทน แซ่บหลายพี่น้องจ๋า นี่แหละค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาวเลยอยากสิมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ยายดาวเลยอยากมาเว้ามาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องฟังนะคะว่า เหตุเกิดมันแบบนี้เนาะค่ะ ชีวิตประจำวันของยายดาวเป็นแนวใดยายดาวก็เอามาเว้ามาเผยให้พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะ เผยหมดเปลือกนะคะว่า อยู่กับฝรั่งเป็นจั่งซี้เนาะ อยู่กับไทบ้านเฮาก็เป็นอีกแบบหนึ่งไทบ้านเฮานี่คือ สามีภาษาเดียวกันนะคะก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งเพิ่นก็สิมีการเข้าใจรายละเอียดหลาย เพิ่นก็สิพาไปหาหมอหาหยังแต่ว่านี่ก็ ฝรั่งน่ะค่ะพี่น้องจ๋า เขาเจ้าประหยัด พ่อใหญ่ข้อยน่ะ เลาก็บ่ผิดค่ะที่ว่าเลาบ่ให้ยายดาวไปหาหมอเพราะว่า เวลาเลาป่วย เลาก็บ่ไปหาหมอคือกันค่ะเลารอจนว่าให้เลาหายเนี่ยค่ะ ยายดาวก็งึดหลายค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาวเว้าให้ฟังจั่งซี้ก็ อย่าซังพ่อใหญ่ยายดาวเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าฝรั่งเขาอาจสิคิดแบบนี้ฝรั่งแต่ละคนอาจสิบ่คือกัน หรือว่าฝรั่งเป็นจั่งซี้หมดทุกคน 70-80% ก็ฝากพี่น้องคอมเมนต์มาได้เด้อค่ะคอมเมนต์หลายๆค่ะ ยายดาวแชร์ประสบการณ์ยายดาวดอกค่ะพี่น้องจ๋า ก็ฝากไว้อีกนิดนึงก็ว่าอย่าซังเลาเถาะค่ะมีหยังก็ให้ว่าให้ยายดาวผู้เดียวนี่ก็พอค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ยายดาวก็กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ